ไปบอกรัก รักมีใจ มุ่งสมัคร
ตื่นเต้นเหมือนกันใช่ไหม ได้เจอแล้วว่า
บอกรักเธอ ไปด้วยกันนะ
อยากเจอผู้ชายแล้วเนี่ย
หน้าที่ ให้ตองสาตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันว่าตองสาเนี่ยอยากจะบอกให้พี่รู้หรือเปล่า บอกพี่ก็ได้จะไม่บอกก็ได้
เต็มใจบอกเลยจ้ะถ้าอย่างนั้นพี่เนี่ยดูนิ้วฉันไว้ดีๆเลยนะเดี๋ยวฉันจะชี้คนที่ฉันรักคนที่ฉันชอบอยู่ตอนนี้ให้พี่ดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาอยู่แถวนี้เหรอเนี่ย
อยู่แถวนี้เลย
เฮ้ยไอ้ห่าหรือจะเป็นกูขึ้นมาวะ
อืม ก็ไม่แน่นะเพื่อน
เขาเขาเขา
เออ
เขาเขาดูสิเขาชอบเราแล้ว
เอาเลยบอกพี่ได้เลยตองสา
อ่ะนะ คือคนที่ตองสารักเนี่ยนะเขาอยู่ตรง
ชี้เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตรงไหน
มาแล้ว มาแล้วพี่
โอ้ยเดินมาดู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 
มาแล้วนั่นน่ะเดินมาแล้วจริงๆนี่
ไหนไหน
มาแล้วดู
ไหนอะไหนอะ
ไอ้เด้ง
หล่น ตุ้ม ฉันรักพี่นะ
ตองสารักพี่เหรอ
ใช่ฉันรักพี่จริงๆจ้า
ตองสา พี่ขอบคุณมากนะที่ตองสาน่ะ มีความรู้สึกดีๆมอบให้กับพี่สุรินยอ
จ้า
ในสายตาของพี่น่ะ พี่เห็นตองสาเป็นเหมือนน้องสาวของพี่คนหนึ่ง
น้องสาว
จริงๆแล้วน่ะ ตองสาจะรักพี่ มันก็ไม่ได้ผิด
จ้า
เออแต่พี่แค่อยากให้ตองสาน่ะ ลองกลับไปคิดทบทวนให้ดีก่อนให้แน่ใจก่อนตองสารู้ใช่ไหมว่าการที่เราจะมีครอบครัวและยิ่งตองสาเป็นผู้หญิง หน้าที่มากมายที่ตองสาจะต้องทำน่ะมันมีหลายอย่างเลยนะทั้งงานบ้านงานเรือน ทำกับข้าวกับปลา
จ้า
ตองสาน่ะทำเป็นหรือยัง
เออไม่เป็นสักอย่างเลยจ้า
อ้าว
เห็นไหมตองสาพี่บอกแล้ว ว่าการที่เราจะมีความรักเนี่ยต้องรอให้พร้อมซะก่อน ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า ตองสาจำคำพูดของพี่ไว้ก็แล้วกัน ตองสาคอยดูให้ดีนะ
จ้า
วันไหนที่ตรงกับ แรมสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวง วันนั้นแหละพี่จะมาสู่ขอตองสา
โอ้
พูดทิ้งท้ายก่อนที่จะเดินจากไป
โอ้มันพูดงั้นวะ
โอ้เขาดีบอกไปเลย
เขาดีใจกันใหญ่เลย เออ ข้างแหลมก็มืดตึบ ไม่รู้วันรู้เตือนอะไรเลย
ดีใจด้วยนะ แหลม
เออ
เอามังวะมังวะ มัง